หลังจากคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวอีกนะครับ ว่าคนอื่นนะครับจะมาดูข้อมูลในมือถือของเพื่อนได้นะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการล็อกแอปพลิเคชัน สามารถล็อกได้ทุกๆแอปนะครับ รองรับกับมือถือ Android ทุกรุ่น และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ เข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ พิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับคำว่านะครับแอปล็อกนะครับ หน้าตานะครับตัวแอปล็อกนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ หาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ แล้วก็พอเพื่อนนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่คำว่าเปิดได้เลยนะครับ พอเพื่อนเลือกที่คำว่าเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะให้ใส่รหัสนะครับ ที่เราจะล็อกแอปนะครับ จะเป็นการ ปัดนะครับ เดี๋ยวผมจะปัดเป็นตัว L นะครับ ครั้งที่1นะครับ อันนี้ครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนครั้งที่3เนี่ยเขาจะให้ใส่เป็นตัวเลขนะครับ ผมจะใส่เป็น1 2 3 4นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าเรียบร้อยนะครับ กดที่คำว่าโดนได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมี นะครับแอปที่เรามีอยู่ในเครื่องนะครับ เขาจะเลือกเป็นสีเขียวมาเนี่ย สีเขียวเนี่ยคือแอปที่ เราต้องการจะล็อกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็ ติ๊กออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติ๊กออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วผมจะเลือกแอปที่ผมต้องการจะล็อกนะครับสมมุติผมจะล็อกแอป Facebook นะครับ ก็ให้มาแตะนะครับ ที่ช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้าผมจะล็อกนะครับ ก็เป็นแอป LINE นะครับ พอเพื่อนๆเลือกแอปนะครับ ที่เพื่อนๆต้องการจะล็อกได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่า on tap lock นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะให้ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็คือโยกสวิตช์เปิดนะครับ ที่ตัวแรกก่อนนะครับ ด้านบนนะครับนะ แล้วก็กดที่คำว่า I got it เนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาโยกสวิตช์นะครับ ที่คำว่า app lock นะครับ ให้เพื่อนมาโยกสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็หัวข้อที่2นะครับ ให้เพื่อนๆมาโยกสวิตช์เปิดนะครับ แล้วกดที่คำว่า I got it นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาแอปล็อกนะครับ ให้เพื่อนมาโยกสวิตช์เปิดเช่นกันนะครับ แล้วก็หัวข้อที่3นะครับ ให้เพื่อนนะครับ มาโยกสวิตช์เปิดนะครับ เราทำตามขั้นตอนเขานะครับ แล้วก็กดที่คำว่าอนุญาตนะครับ เท่านี้นะครับก็ เราสามารถใช้แอปล็อกได้แล้วนะครับ ก็มีโฆษณาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกดออกให้ดูนะครับ แอปที่ผมให้ล็อกเมื่อกี้ก็คือมี Facebook กับ LINE นะครับ เพราะเวลามีใครจะเข้านะครับ เขาจะมี รหัส ป้องกันการเข้าแอปนะครับผมจะปัดที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ตัว L นะครับเนี่ยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็คือแอป Line นะครับ เนี่ยใครจะมาเข้านะครับเขาก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องมีรหัสนะครับ ผมปลดนะครับ นี่ แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ต้องการนะครับจะ ไม่ล็อกแอป Face กับแอป Line ละหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแอปอื่นครับ ก็ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปที่ แอปพลิเคชันแอปล็อกนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่คำว่าแอปล็อกตัวนี้นะครับ อาจจะมีโฆษณาขึ้นบ้างนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เวลาที่เราเข้ามานะครับ เขาจะโชว์นะครับว่า Facebook เนี่ยเราล็อก รหัสไว้อยู่นะครับ LINE เราล็อกรหัสไว้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ ก็ให้แตะรูปที่รูปกุญแจนะครับ เนี่ยเท่านี้นะครับก็เป็นการ ยกเลิกนะครับ การล็อกแอป LINE แล้ว และถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการจะ ล็อกแอปอื่นเพิ่มนะครับ หรือว่านะครับ แอปไหนๆก็ได้นะครับสมมติผมจะเอาเป็น IG นะครับ Instagram นะครับ ก็แตะที่รูปกุญแจนะครับ เท่านี้นะครับ แอปที่ผมเลือกไปก็จะทำการล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีใครสามารถเข้าได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ